โล่เงินมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้น้องสิยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย
พ่อก็เป็น FC นะติดตาม
ของฝากจากพี่นนท์นะคะ น้องสิก็ยังไม่เคยทานเลยอ่ะ กลิ่นคือแบบ <laughs> แรงมาก <laughs> ขอบคุณที่ห่อมาจากจีนนะคะพี่นนท์ โอ้น่ากินมากเนี่ยโยอานาลุงกำลังเฮอมาแต่ยังไม่ได้ทุกคนกินได้เลยนะคะ มาแขวนมา หม่าล่านั่นแหละ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำสิก็อยู่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้นะคะ ครบ100,000 sub แล้ววันนี้น้ำสิกจะฉลองครบ100,000 sub ค่ะทุกคน เย้ ตอนนี้ก็คุณแม่กับพี่ดาก็เตรียมของที่จะกินหม่าล่า แล้วทุกคนหม่าล่าเนี่ย ของฝากจากพี่นนท์นะคะ ที่ไปจีนซื้อหม่าล่ามาให้น้องมิวสิกกับครอบครัวได้กินกันนะคะเอาจริงน้องมิวสิกก็ยังไม่เคยกินนะ เป็นหม่าล่าที่แบบเป็นก้อนอ่ะ นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เป็นหม่าล่าแบบเป็น ก้อนแบบนี้เลยนะคะ น้องมิวสิกก็ยังไม่เคยทานเลยอ่ะ เพิ่งจะได้ลองทาน วันนี้เป็นวันแรกค่ะ นี่เดี๋ยวมาลองดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง จะเผ็ดมากหรือเปล่านะคะ ก็ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ สวยมากเลย เหมือนหน้าตาเลยอ่ะ <laughs> พี่ชายบอกว่า คนนี้คือที่หนึ่งในดวงใจนะคะค่ะก็สวยจริงๆอ่ะ ก็คนมันสวยอ่ะ ตอนนี้หมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปวางที่โต๊ะพร้อมทานเลยค่ะ แต่ว่าน่าจะต้องคั่วอันนี้ก่อนไหมเยอะเนี่ยต้องทำซุปคั่วน้ำก่อน เดี๋ยวน้ำสิทำเองไป เย้ เสร็จเรียบร้อย บรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ โต๊ะอาหารที่นี่ วันนี้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวด้วย แล้วก็ โอ้ทุกคนแล้วก็มีโล่เงินมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนโอ้เต้นมาก ยังไม่ได้เปิดเลยนะ เปิดไปพร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะไปเดี๋ยวน้ำสิกจะลองไปต้มซุปก่อน ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าดูใน YouTube คร่าวๆมาแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมายังไง ไปค่ะ ไปชมกัน แล้วคนนั้นทำอะไรคะ เดาทำอะไรคะ
ดูคลิปของอาบูซูลูสาวอาข่าอยู่ พ่อก็เป็น FC นะติดตาม
โอ้โห ทำอะไรคะ
เนี่ยน่าเริ่ม
ยำข้าวเหนียวฟืนค่ะ
ข้าวแรมฟืนค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยแม่
อ๋อ
มาใกล้ๆหน่อยค่ะ โอ้น่ากินมากทุกคน อันนี้คือข้าวแรมฟืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินค่ะด้วยกันให้หน่อยค่ะ โอ้โห ฟันสวยมากเลยนะคะแม่ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ ดาลี่อยู่แล้วค่ะ ทั้งใจ <laughs> เพราะอะไรรู้ปะเพราะที่บ้านเนี่ยจานดาลี่เต็มเลยเพราะว่าแม่เป็น FC นะคะคนนี้น้องมิวสิกได้แล้วนะ
我家婆娘没有。
ได้โล่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเนี่ยน้ำสิกขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนอะ support น้องมิวสิกแล้วก็ครอบครัวมาโดยตลอดทุกคนวันนี้น้องมิวสิกมีข่าวดีจะบอกค่ะคือน้องมิวสิกอะ ผู้ติดตามครบ 100,000 sub แล้วและ ที่สำคัญเลยคือ แทน โล่เงินมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้น้องสิกยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยดูยังไม่ได้แกะเลยจะแกะไปพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกันขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่คอย support น้องมิวสิก เป็นความรู้สึกที่แบบว่าถามว่าภูมิใจในตัวเองไหมก็ภูมิใจมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยที่เป็นตากล้องที่แบบอึกถึกทนมากๆเลย น้องมิวสิกกับคุณแม่เนี่ยสู้ชีวิตกันมาแบบหลายปีมากๆเลยนะคะกว่าจะได้โล่เงินเนี่ยแล้วก็ จะไม่มาถึงวันนี้เลยถ้าไม่มีพี่ๆ FC คอย support น้องมิวสิกกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวมาโดยตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ <laughs> น้องมิวสิกก็เลยถือว่าฉลองครบ 100,000 sub แล้วก็ เปิดโล่เงินไปพร้อมๆกับทุกคนค่ะและก็ขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยนะคะที่ซื้อของฝากจากจีนมาให้ครอบครัวน้องมิวสิกได้กินนะคะก็คือหม่าล่าวันนี้ก็จะต้มหม่าล่ากินกันค่ะนั่งกินชิวๆบรรยากาศอบอุ่นกับครอบครัวเลยไม่ได้หรูหราเลยนะวันนี้ไม่ได้ล้มหมูนะคะกินหม่าล่าค่ะเบาๆกลางคืนสบายๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วน แบบทำให้น้องมิวสิกได้มาถึงวันนี้ขอบคุณตัวเองค่ะขอบคุณครอบครัวขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่ดาขอบคุณครอบครัวน้องมิวสิกทั้งหมดเลยที่เป็นแรงผลักดันแบบให้กำลังใจน้องมิวสิกมาโดยตลอดเลยแม้ว่าจะแบบเหนื่อยบางทีก็เหนื่อยมากๆแต่ก็ขอบคุณค่ะที่ ให้กำลังใจกันมาตลอดจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC อีกครั้งหนึ่งที่รักเมตตา support ครอบครัวน้องมิวสิกมาโดยตลอดเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณพี่เบียร์พี่เอียงด้วยนะคะคิดถึงเสมอพี่ชายกับพี่สาวจริงๆอ่ะอยากให้มาแบบร่วมโต๊ะกินด้วยกันแต่ว่า เนาะต่างคนต่างมีหน้าที่ยุ่งกับการทำงานเนาะก็เลยแบบว่าไม่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันแต่เชื่อว่าวันหนึ่งเราทุกคนจะได้แบบมานั่งกินข้าวพร้อมๆกันที่โต๊ะ ที่คุ้นเคยที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณยังรักและยังคิดถึงทุกคนนะคะไป ลุยไม่รู้ว่าจะรอดไหมน้ำสิกก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันอ่ะคุณพ่อเชิญค่ะ น้ำสิกจะเปิดละ จริงๆมันต้องใส่น้ำตาลมันต้องใส่อันนี้ไหมอยู่
ลูกชาย
มันต้องใส่น้ำมันไหมหรือว่าไม่ต้องแล้วเพราะมันมีน้ำมันในนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้น้ำสิกก็ยังไม่เคยทานเหมือนกันเลยอ่ะมาลองดูเขาว่าจะรอดไหมแล้วก็คุณพ่อคะพี่นนท์ซื้ออันนี้มาฝากให้เราด้วยคืออะไรถั่วปักอ้าโอ้ อะไรเนี่ยทำไมไหวจังมัวแต่พูดนั่นไง พ่อลูกก็ช่วยกันละกัน โอ้
โอ้
หน้าตาเหมือนกันไหมคะ จมูกเหมือนกันแน่นอนพอแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ เปิดเลย ไม่ มันอันนี้ไปหน่อย มันแรงไปหน่อย โอเค200ก่อน เบาๆ
เขาบอกว่าลูกผู้หญิงเหมือนพ่อเนี่ยคนมีบุญ วาสนาผู้ชายเหมือนแม่ก็มีบุญวาสนา
นี่ทุกคนยังพูดไม่จบ กระปุกอันนี้นะคะ พี่นนท์ก็ซื้อมาพร้อมกับหม่าล่าเลย อันนี้ให้คุณพ่อลองชิมเลย ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้แกะเลย เป็นถั่วปักอ้านะ นี่ หอมมากเลย อ๋อ เป็นหม่าล่าเหมือนกันเดี๋ยวพ่อลองชิมดู
อ๋อ
ด้วยนะ
อืม
เป็นถั่วปักอ้าแบบ
อร่อยอืม อืม
เหมือน
กินเหมือนมาล่าอืมอืม
เป็นกลิ่นหม่าล่าเลยอ่ะ
อืมกินมาล่า
มันน่าจะเผ็ดนะคะ
อืม
แต่น้องจิไม่แน่ใจว่านี่เผ็ดหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ไม่เคยกินเลยอ่ะ เป็นซุปแบบ เป็นก้อนอ่ะ อย่างนี้เลย
อืม
กลิ่นคือแบบ <laughs> แรงมาก <laughs> ขอบคุณที่ห่อมาจากจีนนะคะพี่นนท์ <laughs> จริงไม่รู้ว่าต้องใส่น้ำก่อนหรือว่าต้องเคี่ยวอันนี้ก่อน แต่ว่าน้ำจิคิดว่า ใส่น้ำหน่อยดีกว่าเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ ค่ะ แต่ว่าเอาแค่ก้อนเดียวก่อนเนาะแม่เนาะ เผื่อมันเผ็ดอ่ะ เพราะว่าอันนี้ก้อนใหญ่มากเลยนะ น่าจะหม้อใหญ่อ่ะ มันบอกว่าหม้อใหญ่หรือเปล่า อันนี้แบบหม้อเล็กๆอ่ะ อยากได้ยินเสียง อยากได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษอ่ะ หอมนะ ดูค่ะ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวน้ำสิ เอาลงน้ำแล้วนะ เดี๋ยวดูสิ มันเป็นยังไง ลุ้นมากเลย ยังไม่เคยกินเลย ลึกมากนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆใส่หมูใส่ผักไปนะคะ
อันนี้คนละแบบเหรอ
อันนี้เงาว่าน่าจะเป็นแบบ
ไม่ดูเยอะมาก
น่าจะหม้อใหญ่หรือเปล่าอ่ะ มันดูเยอะมากเลย
ไอ้จูงัดตั้งมา
มันขั้นเป็นสิ่งง่ายที่มีแต่รู้ถั่วไอ้จุ <laughs> Where are you now?
Sleeping, sleeping.
<laughs> You speak English? หน้าตาแจ่มใสจังเลยอะหล่อมากเลย
Sleep, sleep, sleeping.
<laughs>
เอาไหม
Wow, you very handsome.
อ่า
ภาษาอังกฤษตรงนี้หมดอ่ะ พ่อน้ำจิกถามว่าพ่อพูดภาษาอังกฤษได้ไหมพ่อบอกว่า no
No.
no no no
No.
เดี๋ยวใส่หมูก่อน น้องจิกจะใส่หมูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆให้มันเดือดไป
嗯，
Yeah.
对，我们回来了，
รู้จักอ่ะจ้ะ
刚刚了，
น่าจะค่อยๆละลายไปนะเนี่ย
I
跟我们家拉拉了。
speak English no.
Very good. I'm speaking English a little แล้ว no.
เออ
You Chinese.
我们大家今天是麻辣烫。
บเรา ฉันสวยไหมเธอว่า
อ่า
กินข้าวกล่องมาเลย
ว่าแต่พี่ชายบอกขอกินข้าวก่อนได้ไหมก่อนจะตอบ
啊，为什么这样？
ใส่อุ๊ต้องใส่อันนี้ ด้วยจะได้มีความหวาน
I'm not you. I'm not
อันนี้เป็นหัวไชเท้านะคะ
没把衣服来。
วันนี้เราทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ โอ้โห อันนี้พริกหรือเปล่า น่าจะเผ็ดมากเลยอ่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะแม่ ดู ปกติหม่าล่านี่กินอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเอา
ก็จะแม่
แล้วแต่ชอบเลยนะคะ โอ้ ได้ยินเสียงตุ๊กแกด้วย
ยกตัวละบัวงอ่ะบ่เด้อ
ตุ๊กแกก็มาร่วมแสดงความยินดีให้น้องมิวสิกนะคะ
ช่วยละบุเนี่ยจัง
จะใส่ไข่ไหมแม่
นั่นจะมานั่นนะ
ว้า ว สีน่ากินไหม
มาดูนั่งอ่ะ
น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวค่อยๆให้เดือดไปนะคะ เดี๋ยวเพิ่มก่อน เดี๋ยวก่อนกินเรามาเปิดอันนี้กันไหม เออ เนาะ ทุกคน ตื่นเต้นมาก ทุกคนคะ เดี๋ยวน้องมิวสิกขอเปิดก่อนที่จะกินนะ เพราะว่า <sighs> ตื่นเต้นนะคะ
อายุกันนะ
แม่บอก มันเป็นยังไงอะลูก <laughs> ให้พูดภาษาอังกฤษก่อน
โอ้ป้า
<laughs> สงสัย
ภาษา ภาษาไทยพูดมาได้ก็ภาษาอังกฤษอยู่ไหม
แม่บอก ถ้ารอแม่พูดภาษาอังกฤษนี่สงสัยคงไม่ได้เปิด
ลองไหม
<laughs> โอเค เดี๋ยวน้องสิงจะเปิดแล้วนะคะ เปิดไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะเนี่ย เพิ่งเปิดเลยนะ เป็นยังไงอะทุกคนก็ลุ้น แม่ลุ้นไหม
รู้ค่ะ
แล้วพ่อลุ้นไหม
แม่ไม่เคยเห็นเลย
แม่ก็ เดี๋ยวอาจจะพอเลยเหอะเปิดยังไงเนี่ย
แม่ไม่พอละละพอหรอ ไม่พอกันละพอติดกัน
อุ้ยตื่นเต้นนะทุกคน
นะ
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
ก็อุ้ย เออคุณแม่
โอ้ นี่ อาบูซูลูสาวอาข่าเย้
ตัวนาซิมมอม
ปรบมือสิคะรออะไร
ตัวนาซิมมอม
นี่ทุกคน
อืม
นี่
อืม
โอ้อาบูซูลูสาวอาข่า สวยไหมคะทุกคนภูมิใจไหมแม่
อืม
สวยไหม
สวยค่ะ
อืม
อันนี้กับหนูใครสวยกว่า
<laughs>
อันไหนสวยกว่า เราชิมนะจ๊ะ
โอ้สวยสวยครับก็ต้อง
หนูนะคะ นี่
ก็อย่าน้องหมอ
ขอบคุณ ต้องขอขอบ
ใช้ต้องใส่กรอบ
ต้องขอขอบคุณ
อาบูซูลูสาวอาข่าแสนซับพ่อมีอะไรจะขอบคุณพี่พี่ FC ไหมคะเดี๋ยวให้คุณพ่อขอบคุณพี่พี่ FC ก่อน
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่พี่ FC ทุกท่านนะฮะที่ได้ติดตามอาบูซูลูสาวอาข่านะครับวิถีชีวิตตามธรรมชาติบนดอยนะครับก็ถ้าไม่มีพี่พี่ FC ก็คงไม่ได้รับรางวัลแสน sub อย่างนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม
เย้คุณแม่ละค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นแปล
ไม่พูดต้องพูดภาษาไทยไปเลยแม่
เงินตรงนี้แล้วมา
เรามาถึงระดับแสนซับแล้วพูดภาษาเมืองก็ได้ เขาอยากฟังอู้เมืองเจ้าแม่จะอู้เมืองไหมจ๊ะ
ขอบคุณจ้านะเจ้า ขอพี่พี่สิเจ้า ทุกคน ช่วยลูกสาวเจ้า <laughs> ดูแลลูกสาวไอ้สี่ลูกสาวเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พี่ FC ทุกคนเลยค่ะที่คอย support ที่เมตตาน้องมิวสิกแล้วก็อยู่ข้างๆให้กำลังใจกัน แบบนี้ตลอดเลยขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็น้องมิวสิกก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็จะพยายามถ่ายทอดวิถีชีวิตให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องมิวสิกเนี่ยกำลังมีโปรเจกต์ใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับโล่รางวัลโล่เงินอันนี้มากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้น้องมิวสิกได้มีโล่ในวันนี้ขอบคุณครอบครัว ที่คอย support อยู่ข้างๆให้กำลังใจกันตลอดนะคะแล้วก็ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องอาบูสลุนสาวอาข่า เด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะหมาล่าใกล้จะไหม้แล้วนะ
ขอบคุณเจ้าอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณเจ้า
<laughs> แล้วก็มา ก็
เออ
จะไม่ขอบคุณพี่ชายไม่ได้เลยเพราะว่าคนนี้คือเป็นโชเฟอร์ขับรถให้น้องมิวสิกเวลาไปทำงานขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก You speak English?
No
<laughs> I'm very happy.
ก็ดีใจ ก็ดีใจแทนน้องสาวนะครับ ที่ต่อยอดพัฒนามาไกลขนาดนี้แล้วก็ขอให้ อะไรนะอนาคตข้างหน้าก็ขอให้เป็นโล่ทองก็แล้วกันนะครับ
ว้า
สู้ๆต่อไป
Thank you so
เจอ
งั้นก็มีมา
much.
<laughs> 那个这年了。
พี่ดาวก็เป็นคนที่คอย
เนี่ย
support อยู่ข้างๆให้กำลังใจน้องมิวสิกมาตลอดเลยจะคอยดูแลเวลา ไป สถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ บางทีถ้าแม่ไม่ว่างพี่ดาก็จะเป็นคนช่วยถ่ายคลิปให้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น <laughs> แต่ก็คือมีความพยายามมาก <laughs> มีอะไรอยากจะขอบคุณไหมคะอยากจะบอกไหมคะ
ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่เมตตาน้องมิวสิกน้องมิวสิกเป็นคนที่ขยันแล้วก็ พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่เอ็นดูน้องตลอดมา ถ้าไม่มีพี่ๆก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ เคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็จะทานกันพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้เลย อยู่กันแค่นี้ <laughs> ก็มีความสุขดีค่ะ
มาลาจอแต่อันน่ะมาลา
<laughs> มีความสุขดีราคาเช่เมียเด
เออมาลาจอแต่
กลาฮูมาเดเดี๋ยวน้ำเสกขออนุญาตพูดไปเป็นภาษาอาข่าด้วยนะคะ ต้องขอบคุณ FC ชาติพันธุ์ของน้องมิวสิกด้วยที่เป็นอาข่าก็เยอะ
ไปพวกก่อนเออ
กลาฮูมาเดอายุอย่างนี้อาชูอามืออาพีอาบอยวานาโลงากเดออีเกอคนนี้โยนาโลงาเนี่ยทันยามินาราคาเชเมียงาเพียคนนี้คือเมียเจ้าแต่มาราคาเชเมียแต่ยังไม่ได้ทุกคนกินได้เลยนะคะ <laughs> ก็ดีใจมากๆคือวันนี้เป็นวันที่ดีใจมากๆเลยค่ะ คือราคาเช่ดือเมียอีน้องงานโลเฮหมและยามีแน่ราคาเช่ดือเมียโยนาโลกลังเฮมางาเป็นแน่กว่าสกันเนี่ยแล้วงาเป็นแน่ ราคาเช่เนี่ยละกลังเฮมาเดอาคายาโยวานาโล งาคนนี้อาคายาและยาเดเลก็ลี เยกนะจะเชื่อมาราคาเนี้ยน่าเชื่อมาสิแบบอาคาดอทุนน้ำมันน้ำมันเงี้ยคนนี้ก็ขอเลเจลูมาเด ลึกซึ้งแล้วคนนี้มาเงี้ยยาฮีแล้วมันเดนอมันยานุก็มันในผาเลยเนี่ยแต่ว่าหมอมันยาไม่ได้หมอมันในยาโตคือเรามาแล้วโตมันในหัวหมอเลยเนี่ยแต่ว่าหมอมันยาไม่ได้หรอก็
เอออาชีพผู้ยาเลย
อลอโต กระหือมาและไอไหนมาเดกระหือมาขอบคุณมากๆอยู่ว่านาลูมีเยบิโบซามาเดราคาเชตานีราคาแช่ในซาโอเจอยู่มือจะซาโดนีอยู่ว่านาลูเด
เดี๋ยวนั้นมีเยบูซาลูนะ เออแต่ได้
งามไปในกดติดตามมาเนี่ย งาพยายามไปในอุจจาระกำลังใจบีเนี่ยละกำลังมา <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะทานหม่าล่าแล้วนะคะเดี๋ยวไปชิมรสชาติว่ารสชาติจะเป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวหมอลง
อืม
ยกขึ้นใหญ่อร่อย
อร่อย
แต่เดิมมาเลยนะ
เอาเหรอต้องเติมน่าจะต้องเติมนะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศอบอุ่นมากเลย
ถ้าปรุงก็อร่อยอย่างนั้น
น่าจะต้องเติมเป็นอะไรอะซอสเหรอ
อืม
ทำเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากมาก
แล้วมันที่ดูหอนค่ะเด็ก
บ้างคะทุกคนอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ
ได้ยินไหมคะพี่นนท์ <laughs> คุณพ่อคุณแม
เออ่คุณแม่ชอบหม่าล่าค่ะ
บอกว่าอร่อยมาก โอ้โห
ขอบคุณพี่นนท์มากนะ
ขอบคุณค่ะ
เนอะ
ที่สอน <coughs> ที่ซื้อ ไปมาฝากนะครับครอบครัวเราดีใจมากนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพร
ขอบคุณมากๆนะพี่นนท์
มากๆนะคะ
อืม
อร่อยจริงๆ
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากๆนะคะ <laughs> ล้อเล่น นี่ค่ะ
这个呢，
อืม
นี่มีโซดาตาฉันอืม
ไม่เค็ม
อืม
ไม่เค็มมาก
ได้เหรอ
ใช่ใช่
เกินไปกำลังพอดี
จืดและจาง
สามก้อนแล้วดอง
ลองชิมน้ำซุปหน่อย
ก็
อืม มันไม่มีเม็ดที่เป็นแบบอันนี้เนาะอยู่เนาะ
อืม
อืม
นี่ดีท่านเลย
อร่อยดี
มันชอบเลยนะ
มาแขวน
มาแขวนว่า มาล่านั่นแหละ
ยิ่งสามชั้นแบบนี้นะคะ คืออร่อยมากเลยอะแบบเนี้ย
อืม
ต้องกินกับน้ำซุปด้วยอะ
อืม
ไม่คน
ยอคุ อร่อยมากๆเนาะ